โอ้ ลืมไปนะฮะ ไม่ควรดีใจแบบออกนอกหน้า เพราะฟอร์มการเล่นของปีศาจแดงเนี่ย ไม่มีจุดไหนเลยนะฮะที่ที่มันจะ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โห อนาคตที่สดใส ความสำเร็จแสยะยิ้ม โกงตูดรอเราอยู่ข้างหน้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเมื่อคืนนี้รูเบน อาโมริมจัดทีมนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีไม่มีลิซันโดมาร์ติเนสประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าเจ็บหัวเข่าซ้ายพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลนะครับรูเบน อาโมริมเมื่อวานนี้ใช้นุสแซมัสราวีเนี่ยลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะเอาเริ่มต้นด้วยตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ตรงกลางปลากระหลังตัวกลางก็เป็นแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็เลนี่โยโรส่วนผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับจากเลเช่แพทริกดอกูนะครับหลายคนเข้าใจว่าเขาถูกซื้อมาเพื่อเล่นเป็นวิงแบ็กทางด้านซ้ายแล้วก็จะแทนที่เดียโก้ดาโลขอบอกว่าพวกมึงคิดผิดมานเขาไม่ได้ซื้อมาเล่นทางซ้ายเขาซื้อมาเล่นทางขวาตอนแรกผมก็งงอยู่เอ๊ะทำไมทำไมเขาเป็นแบ็กซ้ายก็เป็นวิงแบ็กซ้ายทำไมซื้อมาเล่นและให้ลงเล่นเป็นวิงแบ็กขวาก็เลยไปดูประวัตินะครับเอาเฉพาะในฤดูกาลนี้ดอกูเนี่ยเล่นให้เลเช่ในตำแหน่งปีกขวาเนี่ยนะครับในตำแหน่งตัวรุกทางขวาเนี่ยมากกว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายก็อาจจะเป็นได้ที่รูเบน อโมริมนะครับต้องการใช้ประโยชน์จากดอกูในเกมรุกนะครับในเกมรุกกับตำแหน่งวิงแบ็กทางด้านขวาและก็ที่สำคัญใครก็ตามอย่าไปแตะต้องลูกโล่ของ ลูริมเขานะฮะนี่คือลูกรักเลยลูกรักชาวขนมฝอยทองนะครับและเป็นลูกรักที่ทำตัวดีมากคือไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยไม่เคยแบนแล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยต้องบอกว่าสม่ำเสมอที่สุดในทีมแล้วนะฮะคือเฮียได้สม่ำเสมอคงเส้นคงวาสุดๆนะครับอ่ะก็หายข้อสงสัยไปนะครับว่าทำไมแพทริกดอกูถึงได้ลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กขวาแทนที่จะเป็นตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย <laughs> แต่ก็ลงเล่นได้ไม่นานก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับครึ่งแรกต้องบอกเลยนะฮะต้องบอกว่า เห็นแล้วเนี่ย ผมเกิดอาการสองอย่างอย่างแรกเลยคือรู้สึกทุเรศสายตามากคือพวกมึง พวกมึงคือไม่อยากพูดคำหยาบอะเพราะว่าอาจจะมีเด็กๆเยาวชนของชาติดูกันเยอะนะฮะไม่อยากพูดคำหยาบคืออยากจะถามอะพวกมึงพวกมึงทำแมวน้ำอะไรคือเล่นได้ทุเรศสายตาอาการหนักมากอาการต่อมาคือดูแล้วแบบมันหงุดหงิดตามง่ามนิ้วมือแล้วก็ง่ามนิ้วเท้าใครเคยยกนิ้วเท้าขึ้นมาดูเนี่ยมาเอานิ้วมือก็ได้มันจะมีพังผืดนี่ขนาดมันมีมันมีพังผืดแล้วอะแล้วลองนึกดูดิมันยังสร้างความหงุดหงิดให้เราหงุดหงิดตามง่ามนิ้วมือง่ามนิ้วเท้า อยากจะกระโดดถีบทีวีให้แม่งพังพินาศสิ้นคาตีนไอสัตว์นี่ดีนะคือยังรู้จักควบคุมอารมณ์เพราะว่าทีวีที่บ้านแม่งซื้อมาแพงก็เลยก็เลยถีบไม่ได้ โอ้เป็นฟอร์มการเล่นที่แบบอุบาทที่สุดนะครับเป็นเป็นครึ่งแรกที่อุบาทที่สุดพอๆกับเกมที่โดนนิวคาสเซิลปูยี่ปูยำแล้วก็คาบ้านให้กับนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกเลยสิ่งที่เราเห็นนะฮะคือแมนยูได้บอลเอาบอลไปไม่ถึงครึ่งสนามก็จะย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่ เซนเตอร์แบ็กสามตัวแมนยูจะเซตบอลนะครับจากหน้าประตูตัวเองด้วยเซนเตอร์แบ็กสามคนเขาจะถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาถามว่าเอ๊ะทำไมรูเบน อโมริมถึงใช้ระบบหลังสามผมถึงบางอ้อเรียบร้อยนะฮะเห็นแล้วหลังสามของแมนยูมีไว้จ่ายบอลไปจ่ายบอลมาให้กันเดี๋ยวแม็กควายออกไปทางซ้ายนะครับมัสราวีคืนกลับมาที่แม็กควายไปให้โยโรโยโรกลับมาให้แม็กควายไปให้มัสราวีมัสราวีแทงไปให้เดียโก้ดาโลทางด้านซ้ายเดียโก้ดาโลพลิกขึ้นมาขึ้นหน้าไม่ได้ก็จ่ายบอลกลับมาแล้วก็วนกันไปวนกันมาไปขึ้นทางด้านขวานะครับทางด้านขวาให้กับดอกูดอกูขึ้นไม่ได้ต้องจ่ายคืนกลับมาเอาลองขึ้นตรงกลางบ้างจ่ายให้อูกาเต้หรือแม้แต่บรูโน่แฟร์นันด์นะขนาดข้างบนมีพื้นที่ว่างแต่กูไม่พลิกไปข้างบนกูจะส่งคืนหลัง นะสิ่งที่เราเห็นคือแมนยูเคาะบอลกันอยู่ในแดนขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่เกินครึ่งสนามคืนหลังขึ้นไม่เกินครึ่งสนามคืนหลังแล้วก็พยายามที่จะหาจังหวะนะครับวางบอลยาวนะสวนลายขึ้นไปนะวางบอลยาวขึ้นไปก็เหมือนเดิมก็ถ้า ถ้าดูกันเป็นประจำก็จะพูดเหมือนเดิมคือมึงไม่แม่นนะโยนไปก็เรียกว่าหลับหูหลับตาเปิดบอลไปไม่มีทิศทางนะครับไม่มีความแม่นยำอะไรมันก็จะเป็นแบบเนี้ยดูแล้วมันก็แบบแต่ทีนี้พอไปเจอเลสเตอร์ของพี่ม้าบ้างพี่ม้าอยู่กับแมนยูมาพอสมควรแกรู้ครับว่าแมนยูเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรเห็นชัดเลยเมื่อวานเนี่ยพี่ม้าให้ลูกทีมจี้เร็วจี้ใส่เข้าหาเข้าประชิดตัวเร็วแมนยูไม่ชอบใครอย่ามาบดบี้พอพี่ม้าสั่งลูกทีมเอาบทบี้ใส่เลยจี้เข้าหาด้วยคุณภาพการรับส่งบอลของแมนยูที่มันบัดซบอยู่แล้วนะรูปแบบเกมรุกก็ทื่อๆนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใช้ความสามารถเฉพาะตัวต่างคนต่างเล่นแก้ปัญหาไปเรื่อยๆพอเจอแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เล่นแบบกล้าๆกลัวๆจะพลิกหนีก็กลัวเสียบอลก็จ่ายคืนหลังดีกว่าเอาชัวร์ครึ่งแรกนะฮะน่าอุจจาระสายตาอย่างที่ผมบอกมีโอกาสยิงสองครั้งไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อันตรายแล้วก็ไม่ตรงกรอบผมนั่งดูอยู่คิดในใจเล่นแบบนี้สงสัยจะแย่แล้วว่ะอาการหนักมากสงสัยไม่รอดแน่ๆเลยเอาให้จบครึ่งแรกศูนย์ศูนย์หน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยพักครึ่งเดี๋ยวผู้จัดการทีมก็อาจจะเขาอาจจะแบบพังทีวีโชว์พวกมึงให้พวกมึงมีความมีความกระตือรือร้นขึ้นมาบ้างหรือเปลี่ยนตัวแก้เกมอะไรบ้างไอ้เฮียคิดยังไม่ทันขาดคำนะโดนเลยพลาดหน้าประตูนี่แหละโดนเขาบีบแย่งบอลได้ปุ๊บเขาจู่โจมเรียบร้อยนะครับเซฟไม่ได้เอาอุตส่าห์ขาเซฟได้แล้วนะแล้วก็จังหวะต่อมาก็อ่ะเข้าใจกันอย่างที่เข้าใจ ดูแล้วนะฮะ สงสัยสงสัยจะคาบ้านอีกแล้วคาบ้านในพรีเมียร์ลีกไม่พอแม่งลามมาคาบ้านใน เอฟ เอ คัพและตัวเองเป็นแชมป์เก่าด้วยโอ้โหพรุ่งนี้จะเอาอะไรไปเจอผู้คนเขาวะ คิดในใจอยู่อย่างเงี้ยฮะครึ่งหลังเนี่ยอโมริมแก้เกมนะครับคือเน้นเกมรุกมากขึ้นถอดเอาดอกูออกเลยแล้วก็ส่งอเลฮันโดกานาโชลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทางด้านซ้ายแล้วก็ขยับเอาอามัดเดียโลเนี่ยไปเล่นเป็นวิงแบ็กขวาสิ่งที่เห็นคือแมนยูวิ่งมากขึ้น นะครับวิ่งกันมากขึ้นพยายามกระตือรือร้นมากขึ้นโอเคโดนนำช่วงพักครึ่งคงไปโดนสังคายนามาเน้นเกมรุกมากขึ้นกล้าที่จะเล่นเกมรุกมากขึ้นไม่กล้ากล้ากลัวแปะบอลไปแปะบอลมาคืนหลังเหมือนเหมือนครึ่งแรกกระนั้นก็ดีนะครับทุกท่านสิ่งที่เราเห็นคือเกมรุกของแมนยูอ่ะมันก็ยังมาจากความสามารถเฉพาะตัวเราจะเห็นว่าพออาเลฮันโดกานาโชลงมาปุ๊บเนี่ยเกมมันวูบวาบมากขึ้นถามว่าเพราะอะไรอาเลฮันโดได้บอลปุ๊บ ลากกระชากเลยกระชากลากเลยไปทางซ้ายอ่ะดุมดุมไปอ่ะติดลากติดลากเปิดเบี้ยวมั่งตรงมั่งก็ไม่รู้อ่ะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันทำให้เกมน่ะนะฮะเกมรุกมันมีความวูบวาบมีชีวิตชีวามากขึ้นไม่เหมือนครึ่งแรกที่แม่งแบบโอ้โหตีบตันมากไม่มีไอเดียในการเข้าทำอะไรเลยแปะคืนหลังเอะอะส่งคืนหลังส่งคืนหลังส่งคืนหลังอเลฮันโดกานาโชลงมานะครับเกมรุกวูบวาบขึ้นแล้วก็พอเปลี่ยนวิงแบ็กที่เป็นแบ็กออกไปข้างนึงเอาปีกอย่างอามัดดิยาโลไปเล่นนะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าอ่ะพยายามเน้นเกมรุกก็มาได้ประตูตีเสมอคือหลังจากที่ส่งอเลฮันโดกานาโชลงมาส่งเอาอามัดดิยาโลไปเล่นทางขวาก็ส่งโจชัวเซิร์กซี่นะหรืออาจารย์ดูเนี่ยลงมาเสริมเกมรุกอีกคนหนึ่งเพราะว่าคอบบี้เมนูนี้เล่นไม่ได้เลยพลิกบอลอะไรไม่ได้ทำชิ่งกับเพื่อนอะไรไม่ได้เลยกลายเป็นเกมที่แบบเล่นไม่ออกอีกแล้วนะฮะสำหรับไอ้หนูเมนูเอาอาจารย์ดูลงมาอาจารย์ดูก็พอเก็บบอลได้นะครับไม่เหมือนฮอยลุน <laughs> ไอ้เหี้ยนะ first touch มึงนี่แม่งไม่รู้จะปั้นเป็นตัวอะไรแล้วนะฮอยลุนแม่งได้บอลแม่งแบบโอ้โหไอ้เหี้ยได้บอลปุ๊บกระโดดกระเดกได้บอลปุ๊บกระโดดกระเดกโดนเสียบอลโดนแย่งบอลได้บอลปุ๊บกระโดดกระเดกเสียบอลอ่ะก็เอาอาจารย์ดูลงมาเกมมันก็นิ่งขึ้นนะครับทีนี้เราจะเห็นว่าบรูโน่ก็เริ่มเริ่มฉายนะเริ่มฉายมากกว่าในครึ่งแรกครึ่งแรกเนี่ยเหมือนเหมือนถูกบีบถูกจี้ทำอะไรไม่ถนัดพอครึ่งหลังเนี่ยมีมีอเลฮันโดกานาโชมาช่วยมีอามัดดิยาโลมาเป็นวิงแบ็กขวามีอาจารย์ดูลงมาช่วยเก็บบอลมาพลิกบอลบรูโน่แฟร์นันก็เริ่มที่จะออกบอลได้วางบอลยาวได้นะครับเริ่มที่จะสร้างสรรค์เกมรุกได้ขับเคลื่อนเกมได้อาการของแมนยูก็ดีขึ้นนะครับก็ดีขึ้นจนกระทั่งตีเสมอได้นะแล้วคนตีเสมอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนจานดูนี่แหละโอ้โหพูดถึงอาจารย์ดูแล้วโอ้โหมันติงติงตองจังเลย <laughs> บ้าจริงเชียว <laughs> อาจารย์ดูแม่งตีเสมอปุ๊บพูดเลยนะฮะ ติ๊งตองจังเลยตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งโมเมนตัมมันก็เหวี่ยงกลับมานะครับมันก็มาอยู่ที่แมนยูแบบเต็มๆแต่ก็อย่างที่เห็นกันคือเกมรุกของแมนยูเนี่ยมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับมันมันเป็นเกมรุกแบบลมเพลมพัดอาศัยความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักต่างคนต่างเล่นไม่ได้มีรูปแบบมีทีมเวิร์กมีระบบมีการเข้าทำที่แบบโอ้โหดูแล้วก็คงได้แค่เสมอแล้วก็คงต้องนอนเช้ากว่าเดิมคือต้องต่อเวลาและเผลอๆยิงจุดโทษซ้ำสองเหมือนรอบที่ผ่านมา <laughs> คิดแล้วก็โคตรเซ็งอ่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นแม่งน่าจะตีห้าอยู่แล้วนะมึงช่วยให้มันจบๆหน่อยไม่ได้หรือว่ามึงจะต้องให้กูทรมานนะทรมานทรกรรมเนี่ยไปถึงไหน สุดท้ายนะครับมาได้ฟรีคิกแล้วก็เป็นฟรีคิก ซึ่งเป็นฟรีคิกอันนำมาซึ่งประตูชัย นะจากการโขกเข้าไปตุกตะข่ายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ หรือแฮร์รี่คนสู้ชีวิต หรือ คิงแฮร์รี่ <laughs> ดูจากภาพช้านะครับก็เห็นตรงกันแหละทั้งโลกนะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าเอายอมรับความจริงกันตรงๆอ่ะผมก็เด็กผีแต่ก็มันมันความจริงมันเป็นยังไงก็ต้องบอกอย่างนั้นก็ถ้าดูด้วยตาเนี่ยจากมุมกล้องที่เห็นในการถ่ายทอดสดนะครับเห็นจากภาพช้าแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแต่ทว่านะครับ เอฟ เอ คัพรอบสี่ เอฟ เอ คัพรอบที่ผ่านมาเนี่ย เกมเมื่อคืนนี้ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับยังไม่มี วี เอ อาร์ เพราะว่ามันยังเป็นการเจอกันระหว่างทีมในลีกสูงสุดกับทีมที่อยู่ในลีกรองๆทีมลีกรองเขายังไม่มี วี เอ อาร์ เขาไม่มี วี เอ อาร์ ใช้เพราะฉะนั้นเขายังไม่เริ่มรอบนี้เขาจะเริ่มต่อไปเนี่ยรอบหน้าคือรอบห้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับรอบนี้รอบสี่ยังไม่มีพอไม่มี วี เอ อาร์ นะครับมันก็ต้องยกประโยชน์ให้กับจำเลยไปนะก็ไม่มี วี เอ อาร์ และผู้ตัดสินก็อาจจะเคยตัวไงใช่ไหมเมื่อก่อนเนี้ยมี วี เอ อาร์ ปกติมันมี วี เอ อาร์ ปล่อยให้มงเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยว วี เอ อาร์ เช็คอันนี้อาจจะลืมนะครับอาจจะลืมว่าเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ต้องยกก็ได้เดี๋ยว วี เอ อาร์ เช็คแต่พอไม่ยกปุ๊บอ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่มี วี เอ อาร์ นี่ว่าชิบหายเลยหรือไม่ก็อาจจะตาถั่วไปเองนะครับมือหนัก อะไรก็ว่ากันไปถูกบังตาหรืออะไรก็ว่ากันไปก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันมาตลอดทั้งวันเลย นะเห็นมาเนี่ยโอ้โห อยากมาบอกว่า แหมก็เข้าใจนะครับว่ารักความยุติธรรมแต่แบบทีมผมก็กระท่อนกระแท่นน่ะเข้าไปแล้วก็อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานหรอกหรือชนะเกมนี้เดี๋ยวเกมหน้าแม่งก็แพ้อีกเดี๋ยวเอาง่ายๆเดี๋ยวพวกพี่ๆก็ได้ล้อกันใหม่แล้วนัดนี้ขอสักนัดนึงแล้วกันนะครับแหมกากีนังนะแหมขอกันกินมากกว่านี้อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็ได้ล้อใหม่แมนยูเนี่ยฟอร์มการเล่นมันผีเข้าผีออกแบบเนี้ยแล้วก็มันเป็นชัยชนะที่ ที่ดูกระต้อนกระแท่นที่ดูน่าละเหี่ยใจเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็แพ้นะครับเดี๋ยวค่อยล้อใหม่ก็ได้เกมนี้ก็ขอรอดตัวไปหน่อยไม่ต้องมาแบบโอ้โห ดิ้นพล่านจะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอที่แมนยูได้ประตูจากลูกล้ำหน้านะครับพอไม่ วี วี อาร์ เนี่ยผมพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็พูดมานานมากแล้วผมพูดเรื่องนี้ครั้งแรกเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะเกินสิบปีที่ผมพูดเรื่องนี้ผมเคยเขียนลงในคอลัมน์ด้วยนะครับคือล้ำหน้าเนี่ยไม่ต้องไปเถียงกันว่าเฮ้ยมันวัดจากเท้าวัดจากบอลออกจากตีนนะครับวัดวัดจากส่วนไหนของร่างกายกฎใหม่เขาให้ถึงช่วงท่อนแขนด้านบน หรืออะไรก็ตามแต่ไม่ต้องไปเถียงกันให้วุ่นวายล้ำหน้าดูง่ายๆดูที่ไลน์แมนหรือผู้กำกับเส้นถ้าไลน์แมนยกธงก็ ล้ำหน้าถ้าไลน์แมนไม่ยกธงก็ไม่ล้ำหน้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับฟังกันช้าๆชัดๆกฎล้ำหน้าในกรณีที่ไม่มี วี เอ อาร์ ง่ายๆเลยคิดง่ายๆดูง่ายๆ ไม่ต้องเถียงกันให้วุ่นวายขายปลาช่อน ถ้าผู้กำกับเส้นยกธงก็ล้ำหน้าถ้าผู้กำกับเส้นไม่ยกธงก็ไม่ล้ำหน้าไอ้สัส